สถานการณ์โควิดที่เอามาฝากกันอยากจะเล่าเรื่องนี้มากเลย
ค่ะ
ตอนนี้คนไทยคนเอเชียในอเมริกาถูกรังแกหนักมาก
อืม
จริงข่าวนี้คือแบบว่าตั้งแต่มีโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นเนี่ยคนไทยคนเอเชียไม่ปลอดภัยเลยนะครับกับการใช้ชีวิตในอเมริกาเอาเล่าข่าวนี้ก่อนข่าวนี้คือคนไทยเป็นผู้หญิง
ค่ะ
เขาก็พาสัตว์เลี้ยงพาแมวพาหมาพานกเออพานกด้วยนะ
อืม
พาดบ่าแล้วออกไปเดินเล่นปรากฏว่าเธอโดนทำร้ายคือแมวก็โดนแมวโดนกระชากจนแมวตายตัวเธอเองที่เข้าพยายามเข้าไปห้ามเนี่ยก็ถูกทำร้ายเหมือนกัน
อืม ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยเหมือนกับว่าคนอเมริกันเธอเล่าให้ฟังคุณรุ้งนะเธอชื่อรุ้งนะครับบอกว่าก็พาไปเหมือนกับมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะที่จะพาสัตว์ไปเดินเล่นโน่นนั่นนี่นะครับ
อืม
คือมันมีครอบครัวอเมริกันครอบครัวหนึ่งเนี่ย ลูกก่อนลูกวิ่งเข้ามากระชากตั้งแต่เด็กเลยนะนิสัยไม่ดีอะ
อืม
เด็กสิบสองปีเนี่ย
ค่ะ
มาดึงสายจูงของแมวชื่อพรสึ
อ๋อ
จนแมวเนี่ยตัวลอย
โอ้โฮ
แล้วก็ร่างมันกระแทกแล้วแมวตัวนี้ไม่แข็งแรงอยู่แล้วเป็นโรคหัวใจทีนี้พอแมวมันตกใจอ่ะมันตายง่ายนะ
อา
แมวตายได้เลยนะเธอก็เลยมีปากเสียงทะเลาะกับครอบครัวของเด็กคนนี้ว่าทำไมมันไม่ห้ามลูกปรากฏก็มีคนเข้ามาทำร้ายเธอนะครับเคสเนี้ยเป็นเคสที่ล่าสุดที่เอามาเปิดเผยให้ดูว่าเฮ้ยคนไทยใช้ชีวิตตอนนี้ไม่ปลอดภัยมากๆแล้วก็มันมีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้หลายครั้งแล้วนะครับผู้นำสหรัฐโจไบเดนเนี่ยเคยใช้คำพูดประมาณว่า
อืม
we have to speak out นะครับคือคนอเมริกันเองอ่ะต้องต้องพูดอ่ะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยการที่คนอเมริกันคนอื่นไม่พูดเลยนะพอเห็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นการสมรู้ร่วมคิดเพราะฉะนั้นสังคมต้องช่วยกันคนอเมริกันเนี่ย มีรายงานว่าตั้งแต่ที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เรียกโควิด สิบเก้า ว่าเป็น Chinese virus
อ๋อ
เป็นไวรัสจากจีน
ค่ะ
ชี้แล้วก็พุ่งไปที่จีน
อืม
ทำให้คนจีนและคนเอเชียในสหรัฐถูกทำร้ายร่างกายมากขึ้นเพราะเอาจริงฝรั่งเนี่ยต้องใช้คำนี้ฝรั่งมันก็ไม่ได้ฉลาดทุกคน
ค่ะ
มันเห็นหน้าเอเชียเห็นผมดำมันเหมารวมหมดว่าเป็นคนจีน
อา
โดยที่ไม่รู้หรอกว่านี่คือจีนญี่ปุ่นไต้หวันคนไทยคนสิงคโปร์โน่นนั่นนี่คนเอเชียโดนหมดนะครับก่อนหน้านี้สถานกงสุลใหญ่ที่ไทยในนครลอสแองเจลิสก็มีประกาศเตือนว่าคนไทยใช้ชีวิตช่วงนี้ต้องระวังนะครับมันจะมีการประทุษร้ายต่อทรัพย์ต่อร่างกายต่อชีวิตเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีคุณลุงคนหนึ่งอายุ แปดสิบสี่ ปีอยู่ที่ซานฟราน ซานฟรานเคยเป็นสวรรค์สำหรับคนเอเชีย คนไทยหลายคนเลือกใช้ชีวิตที่นี่ เพราะว่าเป็นเมืองที่เป็นมิตร friendly กับคน กับเอเชียก็อยู่เยอะ มาทุกวันนี้ไม่ใช่นะครับ คุณลุงวิชาเนี่ยถูกผลักล้ม
อืม
แล้วลุงก็ตาย
ค่ะ
แปดสิบสี่ ปีลุงไม่มีทางสู้อ่ะ
อา
เดินอยู่กำลังออกเหมือนเดินออกกำลังกายอยู่ดีๆเนี่ย มีฝรั่งวิ่งไปผลัก ตั้งใจฝักผลักเลย
โอ้โฮ
แล้วก็หัวลุงเนี่ยกระแทกกับพื้น
ค่ะ
แล้วตายตรงนั้นเลย
อืม
จุดเริ่มต้นตรงนี้ที่คุณลุงเสียชีวิตเนี่ยทำให้มีการเรียกร้องจากคนไทยและคนเอเชียนะครับว่า Asians are human คนเอเชียก็เป็นคนเหมือนกัน พยายามที่จะรณรงค์แคมเปญนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่ว่าใครยังไงเนี่ยไม่ปลอดภัยแล้วนะครับ เขาจะเลือกเป็น target เป้าหมายก็คือว่า หนึ่ง เป็นผู้หญิงเอเชีย
ค่ะ
เข้าไปตบเข้าไปตีเข้าไปผลักเลยนะ โดยที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเนี่ย
โอ๊ยใจร้าย
มันเป็น random attack
ค่ะ
สุ่มทำร้าย เห็นผมดำปุ๊บไม่ได้เลยต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
สอง เป็นผู้สูงอายุ เป็นผู้สูงอายุเนื่องจากว่าไม่มีแรงสู้
อืม
คนกลุ่มนี้ก็จะตกเป็นเหยื่อเช่นเดียวกัน ตอนนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าคนที่นั่นเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องอยู่แบบระมัดระวัง อันนี้เขาเรียกว่าเป็น hate crime นะครับ เป็นอาชญากรรมที่เกิดขึ้นจากความที่คนอเมริกันเนี่ยมองว่าคนเอเชียเนี่ยแตกต่าง แตกต่างทั้งเชื้อชาติศาสนา รสนิยม เพศอะไรอย่างเงี้ย ภาษา แล้วก็ไม่ชอบ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นระลอกล่าสุดของความเกลียดชังของคนอเมริกันที่มีต่อคนเอเชีย จากการระบาดของโควิด สิบเก้า และจากการพูดตอกย้ำการสร้าง hate speech ของอดีตผู้นำโดนัลด์ทรัมป์ที่ทำให้คนเอเชียตกเป็นเป้ามากขึ้น แต่ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันมีมานานมากแล้ว เพราะอะไร
ค่ะ
เพราะว่าคนเอเชีย คนอเมริกันเชื้อสายเอเชียที่ไปอยู่ที่สหรัฐเนี่ยหลายคนจำนวนมากเลยนะครับ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเข้าเรียนในมหาวิทยาลัย ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานเป็นเศรษฐีร่ำรวย สามารถที่จะยกตัวเองจากคนเอเชียที่อพยพมาเนี่ยเทียบเท่ากับคนอเมริกันผิวขาว
ค่ะ
มันเลยทำให้เกิดความหมั่นไส้ พอหมั่นไส้เข้ามากๆก็ไม่ชอบ
อืม
เพราะมองว่าเหมือนกับคนเอเชียเนี่ยเข้ามาแย่งงาน แย่งอาชีพ แย่งโอกาส ทั้งๆที่คนเอเชียที่คนอเมริกันมองก็คือคนอเมริกันเชื้อสายเอเชีย คนที่เขาโตที่นั่นใช้ชีวิตที่นั่นพูดเลยนะครับว่าต่อให้เราเป็นอเมริกัน แต่ด้วยความที่หน้าตาเราเป็นเอเชีย
ค่ะ
ฝรั่งมันไม่คิดว่าเราเป็นอเมริกัน
อืม
ฝรั่งอเมริกันมันก็คิดว่าเราเป็นคนต่างชาติ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลายคนเนี่ยพอโตมาในลักษณะแบบนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าในอเมริกาเขาจะมีการสร้างภูมิคุ้มกันเป็นชุมชนของตัวเอง คือสร้างอะไร Little Tokyo เป็นชุมชนของคนญี่ปุ่น
อืม
Little India
เวลาไปไหนมาไหนเดินตรงนั้นก็จะเจอคนกลุ่มเดียวกัน
อ่า เฉพาะสัญชาตินั้นเชื้อชาตินั้นนะครับ
อา
มีอะไรอีก มี Korean Town
ค่ะ
Chinatown บางที่ก็อาจจะมี
อืม
Thai Town เหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
หรือบางแห่งหนักเข้า มีโรงเรียนสำหรับคนอเมริกันเชื้อสายจีนโดยเฉพาะ ไม่ต้องไปเรียนที่เป็นพวกอเมริกันล้วนๆ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยคุณจะถูกบูลลี่
อืม
ถูกบูลลี่ตั้งแต่เด็กแล้วก็มันก็จะกลายเป็นปมเป็นปัญหา นี่คือสิ่งที่แก้ไม่ได้ วันนี้อดีตแก้ไม่ได้ วันนี้แก้ไม่ได้ และในอนาคตนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญจัดเวทีสัมมนากัน ก็ไม่มีทางแก้ได้
อืม
ไม่มีทางแก้ได้เลย เรื่องนี้จะเป็นปัญหาที่อยู่คู่กับสังคมอเมริกันไปอีกนาน
โอ้ ถ้าปลายเหตุค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกแบบนี้เลย ถ้าแก้ได้ก็คือไม่ต้องไปเหยียบประเทศเขา
ไม่ต้องมาอยู่ใช่ไหม
นี่คือถ้ามองในมุมแบบง่ายๆเลยนะคุณผู้ชม สมมุติว่าในเมื่อเขาเหยียดเรา พอเราไปในสถานที่ตรงนั้น แล้วเขาตบตีเราทุบตีเราหรือกระชากสัตว์เลี้ยงเราแบบนี้เนี่ย แสดงว่าประเทศเขาหรือเมืองเขามันค่อนข้างโหดร้ายมากๆ
อืม
เราก็ต้องไม่ไป
อืม
เขาไม่ให้เกียรติเรานี่ เราก็ต้องไม่ไป เพราะว่าการที่เราไปเนี่ยเรียนหนังสือเราก็จ่ายค่าเล่าเรียนให้เขา สถานที่เราก็จ่ายค่าที่พักให้เขา อยู่กินเราก็จ่ายให้กับประเทศเขา รองไม่ไป เอเชียอยู่ในเอเชียด้วยกันเอง และไม่ไป เป็นการแบ่งแยกกันไปแบบนี้
เออ
ได้ไหมคะ
ไม่ง้อก็ได้ใช่ไหม แต่ว่าจริงๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันขัดกับภาพที่เราได้ยินเพราะว่าอเมริกาคือดินแดนแห่งเสรีภาพ
อืม
ดินแดนแห่งความเสมอภาค ดินแดนแห่งโอกาส มันก็มีจริงนะครับ แต่ในอีกมุมหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีด้านมืดที่เกี่ยวข้องกับการเหยียดเชื้อชาติการรังแกคนเอเชีย
อืม
อเมริกาเนี่ยอ่ะมีอเมริกันแท้ๆส่วนหนึ่ง คนเอเชียเนี่ยมีอยู่สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นก็จะมีอเมริกันที่เป็นแอฟริกันที่เข้ามาตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนะครับ
ค่ะ
ที่แบบค้าท่งค้าทาสก็เอามา มีอเมริกันเชื้อสายละตินที่จะเขาจะมีพรมแดนติดกับเม็กซิโก แต่กลายเป็นว่าคนอเมริกันที่เป็นแอฟริกันหรือว่าลาตินเนี่ยถูกเหยียดน้อยกว่าคนเอเชีย
อื
คนเอเชียเนี่ยตกเป็นเป้ามากที่สุดแล้ว
ม อืม นะ เอาง่ายๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าส่งกำลังใจให้คนไทยในต่างแดนทุกประเทศ
ครับ
คือต้องบอกแบบนี้เลย เราต้องเข้มแข็งและเราต้องสตรองไปด้วยกัน